คุณปูบอกอาจารย์แม่นอยู่แล้ว
<laughs> โอ้ยพี่ปู เอฟ ซี ตัวยงอืมลูกศิษย์เหนียวแน่น
<laughs> งั้น เอออย่าลืมนะหมอดูก็คู่กับหมอเดานะ
<laughs>
บางทีหมอดูก็ต้องเดาเดาอะไรอย่างก็เรียนโหราศาสตร์นี่ถูกไหมมันก็มีเลขไงมีเลขให้เดาไงเดาเดามีตำรามีอะไรอย่างเงี้ยก็อ่านไปตามตำราอะไรอย่างเงี้ยเออ
อ่า ครับ ครับผม
เป็นเรื่องปกติ
อืมหมอดูคู่กับหมอเดาใช่ไหมอาจารย์
อืมใช่ใช่แต่บางทีอ่ะการที่เราจะไม่เช็คดวงเลยก็ไม่ดีนะ
ครับ
เอออย่างบางบาง
ทำอะไรเหมือนไม่มีทิศทางเหมือนไม่มีการวางแผนนะอาจารย์
เออใช่อย่างอย่างบางคนน่ะ
ครับ
ดวงเขาจะขึ้นขึ้นขึ้นสูงสุดอ่ะไปดูอย่างพวกพวกแบบรวยๆพวกเจ้าสัวพวกนักธุรกิจเป็นหมื่นล้านพันล้านอ่ะยังต้องดูดวงเลยนะ
ครับ อืมใช่
เขามีซินแสประจำตัวเลยนะแต่เขาทำกันเงียบๆเออเอาง่ายๆอย่างห้างฟอร์จูนนะ
<chuckles> ครับ ครับ
เออฟอร์จูนแชมป์รู้ใช่ไหม
รู้
มีซินแสอยู่เห็นปะ
ครับ
เออยังมีอาจารย์ซินแสเลยยังประจำอยู่ที่ห้างนั้นเลยแล้วคิดดูดิห้างเนี้ยอยู่มาได้จนถึงทุกวันเนี้ยมันเป็นไปได้ได้ยังไงเออมันทั้งโดนขนาบข้างทั้งเซ็นทรัลทั้งอะไรเห็นไหมยังอยู่ได้ก็ลุงซินแสคนนั้นเก่งมาก
อา อยู่อา <chuckles> ครับใช่ อืม
เออจ้างประจำอ่ะก็คิดดูเหอะเดินตรวจห้างเลยยิ่งกว่าเจ้าของอีกอ่ะ
ครับ
เออก็คือคือนักธุรกิจใหญ่ๆเลยเขาจะต้องใช้ซินแสเลยนะใช้หมอดูประจำตัวเลยนะคะเพราะฉะนั้นเอ่อคนที่แบบว่าชอบทางด้านนี้จริงๆก็ต้องเช็คดวงเอ่อหนึ่งปีเช็คดวงนะหนึ่งปีสามเดือนหกเดือนอะไรก็ได้นะคะหรือว่าจะทำธุรกิจต้องเช็คตลอดนะคะ
มีครับอาจารย์ เพราะว่าก็มีพี่บางคนที่เขาจองรายปีกับเราเข้ามาดูทุกสามเดือนอย่างเงี้ยครับอาจารย์
เออใช่จะจะต้องเช็คนะเพราะบางทีเราดวงขึ้นดวงลงเราจะเกิดอุบัติเหตุเราจะเป็นยังไงเราอะไรคือเราจะได้รู้ก่อน
ครับ
นะถ้าไม่อย่างนั้นพวกนักธุรกิจระดับที่อาจารย์พูดมาเมื่อกี้เนี้ยเขาไม่จ้างเขาไม่จ้างหมอดูเขาไม่จ้างซินแสติดตัวหรอก
ครับ ครับ
อืมนะแต่ก็มีมีคนที่เคยจะมาจ้างอาจารย์นะอาจารย์ไม่เอา
อืม
เออก็คือจะมาจ้างให้แบบ
ก็ตรงนั้นอย่างเดียวเลย
อืมใช่เพราะว่าเราจะต้องไปอยู่จุดนั้นที่จะต้องดูถึงถึงขนาดที่ว่าแบบจะต้องมาแบบใส่เสื้อสีอะไรอะไรเงี้ยแชมป์รู้หรือเปล่าเรื่องเนี้ย
อ๋อ นานแล้วเนี่ยอาจารย์
รู้หรือเปล่า นานแล้วหลายปีแล้วเอออาจารย์ก็ไม่ไม่ไม่รับเลยนะเพราะว่าแบบคือจะต้องคุยกับเขาในทุกวันน่ะ
อ่า ครับ
เออจะต้องเหมือนเราต้องส่งการบ้านเลยว่าอาทิตย์เนี้ยดวงคุณจะ
อาๆ จะยังไง
เป็นยังไงโดนอะไรเจออะไรแล้วคุณจะไปคุยกับลูกค้าคนไหนอะไรเขาอยู่เขาอยู่ประเทศลาวนะคนนี้บอกเลยอยู่ประเทศลาวเออแล้วคือเป็นใหญ่เป็นโตอยู่ทางทางลาวเลยมีอิทธิพลพอสมควร
อา อา ครับ อาๆ ครับ
เออเขาก็แบบว่าให้อาจารย์ดูเลยอะไรเงี้ยผมจะจ้างอาจารย์อาจารย์ไม่ต้องไปดูให้ใคร
อา
คืออยู่อยู่กับผมเนี่ยแหละ
อา
มีหน้าที่ดูเลยว่าผมจะต้องทำไงเสริมสิริมงคล
อาอา
อ่าจะไปคุยกับลูกค้าคนไหนมีเคล็ดลับยังไงคุยอะไรทำยังไง
ครับ
ใส่เสื้อต่อวันใส่สีอะไรอืมสีอะไรห้ามใส่เครื่องประดงประดับ
ยังไงอา อา
ตัดเล็บตัดผมทรงผมคือให้ดูหัวจดเท้า
โอ้โฮ ครับ
เออแล้วให้ดูธุรกิจของเขาด้วยซึ่งบางทีเราก็แบบโอ้โห
อืม
มันเยอะไปนะคือแบบว่าละเอียดยิบแล้วคิดดูถ้าอาจารย์ดูให้เขาขนาดนั้นนะอาจารย์ไม่สามารถที่จะมานั่ง
มาช่วยคนอื่นได้
เออช่วยคนอื่นไม่ได้เลยจะมาคุยไลฟ์สดมาเจอกันคนเป็นร้อยๆหรือคนสิบกว่าคือไม่มีโอกาสที่จะได้มาไลฟ์สดสอนใครเลยเพราะเราจะต้องตรวจดวงของเขาตลอดทุกวันทั้งดวงจรดวงอะไรอย่างเงี้ยมันแบบโอ้โหมันมันแบบแล้วเราก็จะไม่ได้ช่วยคนอื่นแล้วทีนี้
อา ครับ อาทุกวัน อา ครับ
เราก็จะไม่ได้ให้ความรู้คนอื่นแล้วก็เลยแบบว่าเอ่อตัดไป
จุดประสงค์ จุดมุ่งหมายเราไม่ได้แบบพาณิชย์หรือเงินขนาดนั้นนะอาจารย์
ใช่ใช่ ใช่ ถามว่าเราอยากได้เงินค่าจ้างไหม
เออ เราก็อยากได้
เราก็อยากได้เพราะว่าเขาจ้างเราอ่ะมัน
อืม
มันไม่ใช่ถูกๆมันหลักแสนอยู่แล้ว
อืมก็อยู่ได้สบายอะ
เออมันหลักแสนอยู่แล้วต่อเดือนน่ะที่เขาตกลงแล้วเขาก็จะให้ของมีค่าอาจารย์ด้วยนะ
อืม ครับ ครับ
เขาจะข้ามเอาของมีค่าของเจ้าที่ลาวอ่ะ
อาทางอาๆ
เออมาให้ด้วยนะ
ครับ
และอาจารย์บอกว่าไม่เอา
<chuckles> น่ากลัวนะ
น่ากลัวคือไม่เอาของของเจ้าอะไรไม่รู้เขาพูดเขาพูดชื่อมา
<chuckles> อา อาๆ
เออทางลาวอะแหละเขาเขาจะเอามาให้เขาบอกว่าที่บ้านเขามีเป็นของแบบตกทอดมาอะไรเงี้ยอาจารย์บอกอาจารย์ไม่รับ
ครับ อา อา
เออไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่ของล้ำค่าอะไรต่างๆนานาไม่เอา
ครับ
เออเขาบอกว่าเขาติดตาม YouTube อาจารย์มานานมากแล้ว
อืม
มีหลายคนแต่เขาไม่เลือกเขาเลือกเรา
ครับ
เออแล้วก็ให้เงินเดือนเยอะแล้วก็ให้ของมีค่าแล้วก็จะให้ผ้าซิ่นแบบเก่าๆด้วยนะให้ผ้าซิ่นให้กำไลให้เข็มขัดให้อะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเซตเลยอ่ะเขาเปิดหีบออกมาให้เลยเออแล้วอาจารย์บอกอาจารย์ไม่เอาคือแบบเราไม่ได้โลภมากไงถามว่าถามว่าเงินเราอยากได้ไหมเราทำงานเราอยากได้
เก่าๆ อืม ครับ อืม
เออของล้ำค่าที่มันเป็นของโบราณอ่ะเกินร้อยปีอ่ะอยากได้ไหมอยากได้
อืม อือฮึ
เออแต่ว่าถ้าได้มาเสร็จปุ๊บเราไม่สามารถเอาเวลาที่จะมาช่วยคนแบบเนี้ยคุยกันสนุกสนานแบบนี้ดูดวงให้คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยดูไม่ได้เลย
คุยกันอาใช่ ครับ
เออแล้วมันก็จะกลายเป็นแบบว่าเออผิดผิดที่แบบครูบาอาจารย์ให้ให้ของวิเศษเออให้สิ่งนี้เรามาเพื่อแบบว่าเออให้ช่วยคนนะให้นู่นนี่นั่นอะไรทำนองเนี้ยเพื่อครูบาอาจารย์จะได้แบบว่าสร้างบุญสร้างบารมีด้วยอะไรทำนองนี้ไงนะมันก็เลยผิดผิดเขาเรียกว่า
เจตจำ อา อา ครับ ครับ ผิด
ผิดจุดมุ่งหมายแล้วกันเนาะ
จุดแบบอ่า
เออ
จุดมุ่งหมาย
เออผิดจุดประสงค์ที่ครูบาอาจารย์ให้ทำ
ผิดภารกิจ <laughs>
เออเออใช่ใช่ผิดภารกิจก็กลัวกลัวโดนปู่เขกกะโหลก
อา <chuckles>